เสียงกรีดแหลมอันน่าขนลุกของนกแสก สัตว์ปีกที่คนไทยแต่โบราณเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งลางร้าย เรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาว่า หากมันบินข้ามหลังคา หรือจับเจ้าส่งเสียงร้องบนบ้านของผู้ใด นั่นคือสัญญาณว่ายมทูตกำลังจะมาเยือน เพื่อฆ่าชีวิตคนในบ้านนั้นไป ด้วยดวงตากลมโตสีดำสนิทบนใบหน้ารูปหัวใจสีขาวซีดเผือด นกแสกจึงดูคล้ายภูตที่ล่องลอยอยู่ในความมืด ยิ่งเมื่อมันบินออกหากินในเวลากลางคืนอย่างเงียบเชียบและรวดเร็ว ก็ยิ่งสร้างเสริมภาพลักษณ์ของความเป็นนกผีที่น่าสะพรึงกลัว หลายตำนานเล่าว่ามันคือพาหะของพญายมที่ส่งมาเพื่อนำทางวิญญาณไปสู่ปรโลก แม้ในทางวิทยาศาสตร์ นกแสกจะเป็นเพียงนักล่าที่หากินเวลากลางคืน และมักอาศัยอยู่ใกล้ชุมชนมนุษย์ แต่สำหรับชาวบ้านในหลายพื้นที่ ความเชื่อที่หยั่งรากลึกให้เปลี่ยนนกแสกกลายเป็นมากกว่าสัตว์ธรรมดา มันคืออาถรรพ์ คือคำสาป และคือผู้ที่ส่งสารจากแดนมรณะ ที่ไม่มีใครอยากได้ยินเสียงของมัน